มาจังหวะนี้มาเลเซียได้บุกก่อนเลยแงกลูกนี้บอมีห่าอย่างถือสกัดออกไป ฮ่าฮ่าอย่าเลยอย่าบ่ได้กินง่ายๆมาจังหวะนี้มาเลเซียมาต่อเนื่องเลย <laughs> เคาะกันไปเคาะกันมาหาจังหวะเข้าเข้าจะไหนก็บ่ได้เพราะว่าหลังกองหลังเขาเหนียวแห้งเพราะว่าเบิร์ดสิบเอ็ดคนมาต้านเบิร์ดทีมเลย <laughs> บ่ได้กินกันง่ายๆมาจังหวะนี้มาเลเซียแงกมาหนึ่ง ตีลูกนี้สรศักดิ์เสฟบ่เข้าเบ้อมึงอย่า <laughs> มาจังหวะเป็นบานฟรีคิกของมาเลเซีย ยิงลูกนี้บิดคานออกไปนิดเดียวบ่มีแบ้มีงัวมีควายอย่าง <laughs> ฮ่าบ่มีห่าอย่างมาจังหวะนี้มาเลเซียมาเป็นสุดเลยบุกอย่างเดียวเลยบ่เฮ็ดห่าอย่างมีแต่บุกอย่างเดียวให้ลาวได้บุกคืนแน่เอ้ยบุกแต่ผู้เดียวไรมาจังหวะนี้แงกหนึ่งแงกสองบ่ยิงไหลไปยิงเนาะบ่ยิงอีกบ่มีห่าอย่างว้าย ป้าโชว์เบิ่งต่อบานกันปานบาร์เซโลนาพูดนะ ป่าตบตบแตบแตบตบตบแตบแตบลาวบริจับบาทจากบาทคอดมาตรงนี้เข้าสารเรียบร้อยเลยโอ้โห ป้าโดนจนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์มาเลเซียนำลาวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จ้อยสุดยอดเลยการกระทำของมาเลเซียเบิ่งภาพซ่าจังหวะนี้บาทเบิร์นมาเข้าสารตรงนี้เรียบร้อยเลยสรศักดิ์ก็เอาบออยู่อู้ยเบิ่งอีกมุมหนึ่งบาทคอดก็มาแกตรงนี้เรียบร้อยสุดยอดบนนี้คำสีว่าเลยกูโอ้ย มาจังหวะนี้มาเลเซียบอยอมได้ลูกหนึ่งบอเอาก็จะเอาสองลูกใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเย็นอย่าเฝ้าใจเย็นห้อนไหลเปิดไปแล้วนี่หัวโคกบอมีห่าอย่างเฮ้ยออกข้างไป มาอีกแล้วมาเลเซียมาอีกแล้วมาเป็นชุดเลยโสรศักดิ์ออกมาอย่างโสรศักดิ์ออกมาอย่างตัดโบอยู่โยนไปตกพื้นตองมาหนึ่งแตงมาหนึ่งแงกออกมายิงได้บ่บ่ได้บ่มีหายอีกป้าเกือบไป บาดคุบเอาคาตีนเลยมาจากมันไอ้ผมยาวแต่งมาหนึ่งสั่นลูกนี้ข้ามคานไปบ่มีหาอย่างจบเกมไปมาเลเซียชนะลาวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมต่อไปนัดต่อไปเจอกับประเทศไทยเพื่อนบ้านเฮา <laughs> แล้วเจอกันเออไปก่อนบ๊ายบาย <laughs>